สวัสดีครับ วันนี้กับว่า เทศวาวนะครับหลังจากที่ห่างหายไปโดน เออ พอดีกับช่วงฝนตกนะครับฝนตกทั่วทั้งประเทศแหละครับ วันนี้ก็พอไปล้ม ก็ พอดีว่าเทศให้เบื้องหลายไอ้หลายมือแล้วไอ้ว่าตัวไม่ที่ว่าเคยรีวิวเบื้อง วันนี้ก็ ฝนหยุดเป็นอย่างพอดีแต่มีลมพร้อม นี่ครับ ค่อนข้างดีครับลมทะเล วันนี้ก็มา ทั้งหมด สี่ตัวครับ แบบนี้นี่ครับ ตัวเหลืองนี่ ไหม อ่าตัวสีน้ำเงิน มีอีเหลืองขาประจำ แล้วก็มีตัวเขียวตัวเขียวที่ว่าเคย แล่ไปรอบนึงเลยนะครับ อ่าเรียกว่ามันยังช่วงนั้นมันหนักหัวแล้วแก้หนักหัวแล้วก็มาลองเทสเบิ่งก่อน นะครับติดตามมั้งครับว่ามันจะจะขึ้นดีป่ะโอเคครับวันนี้ก็มี ทีมงานมาแล้วครับน้องเดย์ครับที่ว่าเคย เคยออกยุคคลิปนึงนะครับตอนนี้เขา ว่าเขาเห็นมาใหม่แล้วครับอาจารย์เขาเห็นตัวไม่ให้ติดตามนะครับว่ายังสวยเลยครับ ตัวของน้องเดย์ขึ้นแล้วครับ สวยงามครับผ่าล่มครับ สีสดใสมาก สีชัดกว่า ผ่ายางนะครับไอ้พลาสติกที่ผมแปะมามันเป็นพลาสติกมันคือสีว่าว่าสดที่ยังผ่าล่มเนาะ แต่ว่าว่าก็มีอาการ มีหนักหัวครับถ้าเกิด ลมแห้งๆเราปีกมันอ่อนครับ อ่ากลายเป็นว่าวแบกหัว ถ้าเกิดลมค่อยๆนี่ลมพอดีนี่นิ่งครับครับ งานละเอียดครับ ที่เหลือของผมครับโอ้ยครับ ตัวนี้นี่พวกผมก็ไพ่ครับ นิ่งกิ๊บครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่สามตัวยังไม่ปล่อยครับ ติดตามด้วย เป็นสวยงามมากครับแต่ว่าเกิดลมแห้งก็จะมี มีเอียงมีหมุนครับ ว่าวแบกหัวมาไว้ครับปีกฟันครับผม ครับเดี๋ยวติดตามตัวนี้ครับผม เทคแรกครับยังไม่เคยลองเลย นี่ครับการของว่าวก็เคยรีวิวเบื้องเลยนะครับ เป็นไม้ไผ่หมดแล้วครับแต่ว่าสเปรย์สีดำแล้วก็อันนี้ เป็นงาน ใส่กาวยางนะครับ อ่าก็จะโชว์ขอบไม่ได้พร้อม อันนี้ผมก็ไป สนุเครื่องหมักแตกครับอันเก่าอันที่มันเคยขาดไปครับแต่ว่าตอนนี้ก็ตัดอันที่ขาดไปแล้วครับเก็บไหม ขาดไปมันเลยเหลือสั่นๆครับเสียงมันก็ไม่ค่อยเสียงไม่ค่อยนัวไปเลยครับแต่ว่าเสียงกังวานไก่อยู่แต่ว่าเสียงขังมันหลากหลายครับเป็นมันสั่นแล้วครับ ติดตามครับผม เอาหัว สุดยอดครับผมเทคเดียวครับ ตัวนี้เทคเดียว ตัวนี้มีควงอยู่เอาหัวครับผม สนุกสุดยอดเลยครับ ก็แบบแปลกสุดยอดเลย
โอ้ทรายขนาดเลย ทรายแบบรุนแรง ผู้ใดมักวาวทรายตัวนี้แนะนำเลยครับ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบเซนครับผม ถือลมหนาวบ้านเขาเข้าไปนี่การันตีได้เลยครับ
โอเคครับ นี่ก็ขึ้นแล้วนะครับว่าค่อนข้างจะแบบ ทรายมากเลยครับทรายแรงมากครับ อีกแข็ง โอ้สนุกแบบไม่ต้องคล่องนะครับ ถ้าเกิดเจอไอ้ฟาดด้านนี่โอ้ยแสบดากกว่านี้ นี่ครับ เทคเดียวเลยนะครับตัวนี้ครับแต่ว่าทรายหนักมากครับ อ่าต้องต้องถ้าเกิดอยากนิ่งก็ต้องเสริมหัวมันหนักกว่านี้นิดหน่อย นี่หัวข้างเบาครับ ปีกแข็งขาแข็งครับ อ่าส่วนของน้องเด็กอะนิ่งกิ๊บนะครับ สำหรับตุลาสิบเซนอาจารย์วิทย์นะครับ เห็นน้องบอกว่าอาจารย์วิทย์โคราชอ่าว่ามันอาจารย์คนก่อนคนที่ว่าอยู่ขอนแก่นเนาะ ตอนนี้กำลังเอาไปซ้อมอยู่ตัวที่ว่าตัวสีเหลืองนะครับ ส่วนอ่าตัวนี้ก็ร้อยสี่สิบห้า ตัวนี้นิ่งกิ๊บครับหมูกับไผ่ อันนี้ปล่อยขึ้นได้สามตัวครับของผมสองของน้องเดงหนึ่ง แต่ว่าอีกสองตัว เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ลงครับตัวนี้มันรู้สึกว่าจะซุกซนเหลือเกินมันไม่มีหม่องมัดเชือกครับผม ผมมีผมอยู่ให้มันละเดี๋ยวอีกสองตัวมันจะเทสไม่ได้ เดี๋ยว สำหรับผู้ใดชอบสายสิ่งสายซ้ายนี่ติดต่อเลยนะครับตัวนี้ครับร้อยสามสิบเซนครับ วาวปีกแข็ง ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะเอาลงแล้วครับเดี๋ยวจะเอาตัวตัวไม้ขึ้นลองเทสครับตอนนี้ เออต้องต้องประคองไว้ครับมัดไว้ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันจะ ค่อนข้างจะซุกซนมันจะไปเกี่ยวของตัวอื่นพื้นที่เขามันค่อนข้างน้อยครับผม ติดตามตัวอื่นอีกครับ ตอนนี้น้องเดชกำลังเอาลงไห้ครับแต่ว่าโอ้โคตรซุกซนครับโคตรดื้อครับ ขี้ดื้อครับ โอ้อันนี้เสียงเลี้ยงสั่นแล้วครับแต่ว่ามันยังหนักอยู่ครับ ไปเลยไปเลย แถวมันหล่อนลงเอง ซุปโอ้นิ่มครับผม ตัวนี้ครับผมตัวนี้ครับวางไม้ครับ ยังไม่เคยเทคครับเทคแรกครับผมติดตามครับผมจะขึ้นหรือไม่ขึ้น มีเอียงครับผม เอียงเดี๋ยวขยับสนูครับ อันนี้เอียง เอียงทางซ้ายของวาวครับ แก้น่าจะหายอยู่ครับผมวาวก็ค่อนข้างจะได้การอยู่ โอเคครับเดี๋ยวแก้อีกรอบนึงครับ นั้นตัวสีเขียวครับผมร้อยสิบห้าเซน ที่ เอฟ ซี ทางบ่อวินครับสั่งไว้ตอนนี้มาแก้ ตอนนี้ก็ค่อนข้างผ่านแล้วครับนิ่งมากครับแต่ว่าไม่ค่อยสายนะครับ ถ้าเกิดลมแรงๆนี่คือว่านิ่งเลยนะครับ แต่ว่าถ้าลมค่อยก็มีอ่าขยับมาหาลมหมุนหาลมบ้างครับนี่ครับ ตัวเขียว ส่วนตัวน้ำเงินนี้ก็ยังต้องได้แก้อีกหน่อยครับผม ยังไม่โอเคเท่าไหร่ ส่วนตัวเขียวนี่ของ เอฟ ซี ทางบ่อวิน ก็ถือว่า สำเร็จแล้วครับตัวนี้ครับถ้าเกิดเจอลมแรงๆนี่นิ่งนิ่งมากเลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดลมเบาก็จะลุกดิก หาลมนะครับ สนูลั่นเหมือนกันครับ ภารกิจวันนี้ก็ ถือว่าสำเร็จนะครับ ก็มีแก้ตัวสีน้ำเงินนี่หน่อยหนึ่งครับผม ตัวเขียวตัวนั้นก็ผ่านแล้วครับ ขยับสนูกลับมาคืนนิดนึงก็ถือว่าจะนิ่งกว่านี้อีกครับเพราะว่าเทคแรกเราขยับสนูไปครับแต่วันที่มาลองคราวนึงครับคลิปก่อนก่อนคลิปก่อนอันนี้ ตัวเหลืองนี้ก็เทคเดียว ผ่านเลยครับแต่ว่าก็มีเบาหัวครับว่าวค่อนข้างสายแรง ถ้าก็อยากให้นิ่งก็ต้อง ใส่สนูหนักกว่านี้ก็ก็ถือว่าโอเคเลยครับครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม